รู้ไหมครับว่าทำไมลูกค้าทั่วสารทิศในประเทศไทยแห่งนี้ถึงหลั่งไหลมาซื้อเพลาลอยที่โชว์รูมปฏิพัฒน์ออโต้อันมีคำตอบให้กับคุณลูกค้าที่กำลังจะตัดสินใจซื้อรถกระบะตอนเดียวเพลาลอยในช่วงนี้และในอนาคตอันยาวไกลให้ได้ความชัดเจนกันสักทีหนึ่งนะครับ งั้นมาดูพร้อมกัน อย่างคันนี้เนี่ย ที่อันเอามาขายในคลิปนี้เนี่ย ตัวนี้ปี ยี่สิบสาม สองจุดแปด Entry ตัวนี้คือ หก เกียร์ อันอาจจะเป็น เป็นคนพูดแรกๆ และคุณลูกค้าก็เอาตรงนี้ไปพูดต่อต่อกันหลายครั้ง ถ้าเกิดเป็นคุณลูกค้าที่ดูในคลิปวิดีโออันมาตอนอันขาย สองจุดแปด หก เกียร์ เขาจะมีการทักมาใน ไลน์ แอดเขาจะมีการทักมาใน Inbox ของเพจ เขาก็จะบอกแบบนี้หมดเลยครับ สนใจเป็นตัว หก เกียร์ อยากได้เป็นตัว หก เกียร์ หรือว่าบางท่านอาจจะมีเพื่อนที่แนะนำข้อมูลเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราเข้าใจกับตัวรถมันดี ตรงนี้อันถือว่า happy มากนะครับ คราวนี้อันให้ดูเครื่องกันหน่อยครับ อย่างที่บอกว่าตัว หก เกียร์เนี่ยสิ่งที่มันไม่เหมือนเดิมก็คือจะเป็นตัวเกียร์แล้วหนึ่งอย่าง สอง แรงม้าเปลี่ยนไป ปกติเนี่ย สองจุดแปด Entry มันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ถ้าเกิดเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อโฉมเก่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แต่พอเป็นตัว หก เกียร์โฉมนี้ปุ๊บ เปลี่ยนจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มาเป็น สองศูนย์สี่ แรงม้า ตรงนี้ครับ warranty ศูนย์เหลืออยู่แล้ว ไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะ ไม่เหลือสิ แปลกนะครับ อันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ อันตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ อันรับประกันเครื่องเกียร์ให้ หก เดือน หนึ่งหมื่น กิโล พร้อมกับซื้อแพ็กเกจให้ลูกค้าที่กำลังจะซื้อคันนี้กับมันทุกท่าน อันยินยอมและยินดีที่จะควักเงินในกระเป๋าตังค์ซื้อแพ็กเกจรถสไลด์ช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปี ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งแก่วนะครับ รอลงรอรถนู่นนั่นนี่ ตรงนี้เนี่ยสามารถโทรในเรื่องของบริการตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวเนี่ย รถสภาพเนี่ย สวยมาก สีเดิมๆทั้งคัน ไม่มีชนมาแน่นอน นะครับ คราวนี้เอาแบบนี้ฮะ ถ้าเกิดดูคลิปอันอยู่ตอนนี้ นะครับ ดูคลิปอันอยู่ตอนนี้ ล้อแม็กคู่หน้าอันแถมให้ฟรีนะครับ ถ้าเกิดดูคลิป อันอยู่ตอนนี้นะ ล้อแม็กคู่หน้าอันแถมให้ฟรี เลือกลายได้ เพราะว่าของที่มันใส่อยู่ตอนนี้มันจะเป็นของเดิมติดรถมานี่แบบนี้เลยเป็นล้อกระทะแบบธรรมดา แต่อันไม่อยากให้มันเสียทรงครับ อันขายเพลาลอยมาไม่รู้จากกี่สิบคัน เราไม่ได้บอกว่าเราขายดีแต่เรามีสินค้าและตัวรถยนต์มือสองตอนเดียวเพลาลอยที่ดีมันเป็นแบบนี้ครับ ไม่ได้เก่งเกินใครไม่ได้อวดเกินไป แต่เราพูดในเรื่องของความเป็นข้อแท้จริงนะฮะอันแถมล้อแม็กให้ฟรีนะครับเลือกลายได้พร้อมยางใหม่ปียี่สิบสี่ คราวนี้เนี่ยตัวภายใน เดิมๆเลยครับ มีจอตัวเนี่ยถามว่ากี่นิ้วขนาดแปดนิ้ว พร้อมกับตัวระบบเชื่อมต่อบลูทูธ Android Auto Apple CarPlay แต่มันต้องเป็นการใช้งานแบบเสียบสายนะครับเหมือนกับเอาหัว ยู เอส บี มาเสียบ สายต่อกับตัวโทรศัพท์คุณจะเป็น Type C Type A อันนั้นก็เลือกให้ตรงกับสมาร์ทโฟนที่เราใช้ และก็ตัวเกียร์ธรรมดาแบบหก speed Airbag สามใบกระจกไฟฟ้า central lock ครบหมดเลยครับ รถรีโวเนี่ยระบบความปลอดภัยมันดีมากนะ บางคนเนี่ยใช้มาอาจจะไม่เคยประสบอุบัติเหตุแต่เท่าที่อ่านเคยเห็นมานะครับ โครงสร้าง ในเรื่องของความ safety เนี่ยมันดีมาก เพราะว่าพอเวลาที่แอร์แบ็กมันระเบิดเนี่ยพอเวลาเราไปประสบอุบัติเหตุหรือว่าไปชนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอเวลามันจะ save เนี่ยมัน save เราหมดเลยนะอย่างฝั่งคนขับเนี่ยเข่ามันก็ดันให้เราติดตัวเบาะ ตรงตัวพวงมาลัยมันก็ดันให้หน้าอกเราติดตัวเบาะนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะอันถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์เลยก็แล้วกันที่ไม่ทิ้งในเรื่องของความปลอดภัยของผู้เป็นเจ้าของหรือว่าผู้ขับขี่นะครับเขาเนี่ยเพลาลอย เพลาลอยส่วนใหญ่เนี่ยปกติเนี่ยนะครับเท่าที่อันวัดมานะและอันดูข้อมูลตรงนี้มา มันจะยาวอยู่ประมาณสามสิบ เพราะว่าตัวเนี้ยเราใส่เป็นล้อสิบห้าแต่มันไม่ล้นออกมาจากซุ้ม ถ้าเกิดเป็นสามสิบเอ็ดเนี่ยมันจะล้นออกมากว่านี้นิดนึงนะครับตัวเนี้ยเป็นเพลายี่ห้อ V-Force V-Force มันจะมีใส่กับตัวรถตอนเดียวของเราหลายคันนะครับทั้ง Isuzu และก็ Toyota V-Force เนี่ยมันจะเขียนเป็นแบบ Made in ไต้หวันคือสร้างมาใหม่ทั้งตัวนะครับเสื้อเพลาใหญ่รอยเชื่อมสวยนะครับแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนกับของทั่วไป ตลับลูกปืนล้อใหญ่นะครับแล้วก็ภายในตัวดรัมเนี่ย ตัวสายเบรกมือเนี่ยเป็นเหมือนรถเดิมๆเลย นะฮะลูกสูบเบรกอะไรอย่างพวกนี้ก็คือปกติหมดทุกอย่างนะครับ คอกเนี่ยตัวนี้จะเป็นเหล็กแป๊บฟ้า และก็แซมเลดในช่วงของหัวเก๋ง มือหนึ่งนะครับไม่ใช่มือสองนะ มือหนึ่งตรงนี้แล้วก็กระบะเนี่ยบนล่างมันต้องมีการดาม คือเราต้องเข้าใจบริบทของการบรรทุกว่ามันมีการบรรทุกเยอะกว่ารถปกติทั่วไปเพราะนั้นเนี่ยไม่ดามไม่ได้มันจะเกิดการแตกมันจะเกิดการฉีกมันจะเกิดการร้าวอันดามให้เสร็จสับเรียบร้อย แหนบจะเป็นตัวสิบหกมิล ชุดบนเป็นของเดิมติดรถมาจากโรงงานนะฮะตรงตัวเต้าแหนบเนี่ยข้างล่างมันก็จะมีเป็นสกี แล้วก็โช้คบรรทุกไขว้กันฝั่งละสองต้น อันนี้คือมันจบแล้วครับมันไม่ต้องเอาไปเสียเงินจุกจิกทำนู่นทำนั่นทำนี่ยาง เอ็กซ์ ซี ดี ยางบรรทุกตรงนี้ก็เบิกให้ใหม่ นี่แหละครับมันคือทั้งหมดทั้งมวลของการที่ คนลูกค้าที่อยู่ในประเทศนี้ หลั่งไหลมาหลั่งไหลมาหลั่งไหลมาและก็หลั่งไหลมา ซื้อรถเพลาลอยที่ปฏิพัฒน์ออโต้ มันถ้าถ้าเกิดหน้าไม่มีสิวนะอันก็มีนี่แหละขึ้นหน้าขึ้นตา อ้าวอันบอกแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้อันขายนะปียี่สิบสามนะ ตัวนี้อันขายอยู่ที่หกแสนสามหมื่นเก้าพันบาท ถามว่าอันขายแพงไหมอันขายไม่แพงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างเราไปทำเองเนี่ยเอาแบบเต็มกราฟอย่างเงี้ย เจ็ดแสน
ออกรถกับปฏิพัฒน์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย
ตัวนี้จองร้อยเดียวฟรีประกันภัย ลูกค้าพนักงานบริษัทข้าราชการมีเครดิตทำส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท ใช้บัตรพนักงานใช้บัตรข้าราชการมีสลิปเงินเดือนในการออกรถคันนี้ทำเปลี่ยนเป็นแลกบัตรเติมน้ำมันอีก เก้าพัน บาทจองร้อยเดียวพอ จัดส่งฟรีทั่วประเทศ ต่างจังหวัดสุไหงโกลกปัตตานีเชียงใหม่เชียงรายอันไม่สนครับจะอยู่ตรงไหนก็ได้ ในณประเทศแห่งนี้แต่อันจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศได้ ตัวนี้นะถ้าเกิดสนใจโทรหาอันเดี๋ยวนี้เลย ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ ไม่ต้องพูดกันเยอะครับแค่นี้พอพร้อมกับจดทะเบียนลงเล่มและก็ใบวิศวะโอเคนะฮะเพราะนั้นเดี๋ยวยังไงเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ